พ้ออีกแล้วจ้า อุ้ย มาพ้อกันหมู่จ้า มาพี้อีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง อ้าย อยากจะกรี๊ดดังๆ อ้าย อ้าย <laughs> ผู้ใดบ่ได้กูเหลือใจนำเด้อกู อ้าย ว้าย นี่แน่ นี่แน่ หมู่บักใหญ่พี่น้อง พูน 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 เด็ดเขียบอีก <laughs> พ้ออีกแล้วจ้า หมู่นี่ก็เลิศสุด บัดจะลงคลิปทีละหมู่เด้อพี่น้อง ครับ พี่น้อง เบิ่งดอกมัน อุ้ย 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 พุ้น ยาย ผงปวกมันตื้นตัวนี้ ขามันสั้นมันเลยดอกบ่ย่น ออกหมู่บ่ใหญ่พี่น้อง หมู่น้อยๆ แต่ว่า สวยฉ่ำ ปาด อุ้ย เอาใส่ตานำหมู่เธอเนาะ นี่ หมู่ดอกจูม มันต้องเลี้ยงใส่ฝั่งเดียวเด้ ปาด เอ้า เอาอีกเบิ่งจ้า อุ้ย ปาด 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 พี่น้อง อ่ะ เคาะขี้ดินออก จูบใส่กันเลยคือมันงาม แต่ผมยังบ่ทันเหมิดนี่ เอาล่ะพี่น้อง พุ้น อุ้ย อ่ะ ปาด โพดโพบักโม่บักแตง